สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านมาติดตามกันต่อรายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 ชิงแชมป์โลกปี 2023 แข่งขันกันที่ประเทศเม็กซิโกสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U21 ทีมชาติไทยพร้อมไปทำการแข่งขันออกเดินทางวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ตามที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศเอาไว้นะคุณผู้ชม ทีนี้ตอนนี้นะครับ FIVB ประกาศในเว็บไซต์เกี่ยวกับอันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิง U21 ซึ่งจัดอันดับแต่ละชาติออกมาผลปรากฏนะคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อว่าวอลเลย์บอลหญิง U21 ทีมชาติไทยเนี่ยมีอันดับที่แซงทั้งญี่ปุ่นแล้วก็จีน ทีนี้มันจะมีอีกชาติหนึ่งที่เราไม่คาดคิดว่า มันจะเป็นงานยากต่อไปหรือเปล่าเพราะว่าอันดับโลกเขาเนี่ยแซงหน้าเรา เดี๋ยวแอดมินมีคำอธิบายให้ฟังนะ แล้วก็มาไขข้อข้องใจสำหรับเกาหลีใต้ซึ่งเราไม่เห็นปรากฏทีมที่มีการแข่งขัน U21 ชิงแชมป์โลกในปีนี้ซึ่งเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวแอดมินจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง ส่วนเรื่องของช่องทางถ่ายทอดสดแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันเดี๋ยวแอดมินมีอัปเดตท้ายคลิปรวมถึงรายชื่อผู้เล่นของทีมชาติไทยแต่ละคนด้วยนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U21 ชิงแชมป์โลกปี 2023 จะแข่งขันทั้งหมด 16 ชาติซึ่งไร้เงาประเทศเกาหลีใต้เพราะอะไรซึ่ง 1-16 ทีมมีดังนี้คุณผู้ชม 1 ญี่ปุ่น 2 ไทย 3 เม็กซิโก 4 อียิปต์ 5 อิตาลี 6 บราซิล 7 โดมินิกัน 8 ตุนิเซีย 9 จีน 10 เซอร์เบีย 11 โปแลนด์ 12 อาร์เจนตินา 13 ตุรกี 14 สหรัฐอเมริกา 15 คิวบา แล้วก็ 16 เนเธอร์แลนด์ ขาดเกาหลีใต้ไปเพราะอะไร รายละเอียดสำหรับคำอธิบายนี้ดังนี้นะคุณผู้ชม ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยที่มีการคัดทีมจากเอเชียเพื่อไปแข่งขันชิงแชมป์โลกสำหรับรุ่น U21 เนี่ยเขาบอกว่าเอา 3 ทีมจากชิงแชมป์ทวีปสำหรับเกาหลีใต้เนี่ยแพ้ทีมชาติไทยในรอบชิงที่ 3 ก็เลยอดไป เดิมทีเนี่ยเขาเอา 2 ทีมด้วยซ้ำแต่มีการเพิ่มทีมภายหลังเป็น 3 นะคุณผู้ชมทีนี้ สำหรับเอเชียเนี่ยมีแค่ 2 ทีมโดยที่ไทยเป็นอันดับโลกที่ดีที่สุดนะเขาก็เลยได้โควต้าไปแข่งในรายการนี้อันนี้ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งก็เรียกง่ายๆว่าญี่ปุ่น กับจีนเนี่ยนะครับได้เข้าไปร่วมแข่งขันอยู่แล้วแต่สำหรับทีมชาติไทยเนี่ยเข้าไปเป็นทีมที่ 3 เนื่องจากว่าอันดับโลกของทวีปเอเชียไทยดีที่สุดในทวีปเอเชียนั่นเองคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็น number one ของเอเชียเลยก็เลยได้เข้าไปเป็นทีมที่ 3 โดยกติกานี้นะคุณผู้ชมก็คืออย่างนี้ FIVB ประกาศเกณฑ์กติกาออกมาการที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2023 เนี่ยเขาจะเอาทั้งหมด 16 ทีมโดยที่กติกาก็คือ1เนี่ยจะเป็นทีมเจ้าภาพเจ้าภาพคือใครเจ้าภาพคือเม็กซิโก แล้วก็ กติกาต่อมาก็คือแชมป์บวกรองแชมป์ของแต่ละทวีปมีทั้งหมด 5 ทวีป แต่ละทวีปคัดมา 2 ทีมก็รวมกันเป็น 10 ได้ 11 ทีมแล้วคุณผู้ชม ทีนี้อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ World Ranking ก็คืออันดับโลกที่ดีที่สุดของแต่ละทวีปก็มีทั้งหมด 5 ทีม ก็รวมกันเป็น 16 ทีมพอดีสำหรับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2023 นั่นเองนะ โดยในกรณีของทีมเกาหลีใต้นั้นเกาหลีใต้เนี่ยไม่ผ่านการคัดเลือกมาตั้งแต่ทวีปเอเชีย หรือว่าการแข่งขัน AVC แล้วทำให้เขาไม่สามารถเข้าทะลุมาสู่รายการชิงแชมป์โลกปี 2023 สำหรับวอลเลย์บอลหญิง U21 นะคุณผู้ชม คือเอาเรียกง่ายๆว่า สำหรับทวีปเอเชียเนี่ย FIVB ให้โควต้า 3 ทีม 3 ทีมเนี่ยก็ครบแล้วไงก็คือไทย จีน ญี่ปุ่น ครบแล้ว เกาหลีใต้ไม่ผ่านก็เลยไม่สามารถเข้าร่วมได้นั่นเองนะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ Ranking World ของเกาหลีใต้อยู่อันดับที่ 22 ของโลก ซึ่งทวีปเอเชียเนี่ยมีอันดับที่ดีกว่าเขาหลายชาติเหมือนกัน ก็เลยทำให้หมดสิทธิ์เรื่องนี้
นี่ก็เป็นรายละเอียดที่ไปที่มาสำหรับเกาหลีใต้ทำไมไม่สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ได้ ทีนี้เราไปดู Ranking World ของ U21 ดังนี้คุณผู้ชม อันดับ 1 เป็นของอิตาลี อิตาลีเป็นอันดับที่ 1 หรือว่าอันดับโลกอันดับ 1 ของ U21 ซึ่งเขามีคะแนน 130 คะแนน อันดับ 2 เป็นเซอร์เบีย มี 116 คะแนน อันดับ 3 USA สหรัฐอเมริกามี 90 คะแนน อันดับที่ 4 เนเธอร์แลนด์มี 88 คะแนน อันดับที่ 5 รัสเซียมี 80 คะแนน รัสเซียนี่ข้อมูลล่าสุดก็คือเขาลบออกไปแล้วเนื่องจากปัญหาเรื่องสงครามอะไรประมาณนี้แหละนะ แล้วก็อันดับ 6 โปแลนด์ 72 คะแนน อันดับ 7 บราซิล 70 คะแนน อันดับ 8 อียิปต์ 45 คะแนน อันดับที่ 9 เป็นของอาร์เจนตินา มีทั้งหมด 44 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 10 โดมินิกันมี 40 คะแนน อันดับที่ 11 ตุรกีมี 34 คะแนน อันดับที่ 11 เหมือนกันไทยแลนด์นะครับมี 34 คะแนน ทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่ 11 ของโลกนะคุณผู้ชม ซึ่งเท่ากับตุรกีนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมชาติไทยเป็น number one ของทีมเอเชีย หรือว่าทีมทวีปเอเชียเลยนะ เพราะว่าอยู่ ranking อันดับที่ 11 ของโลก แล้วก็มี 34 คะแนน อันนี้เป็น ranking ของวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 หรือว่าอายุต่ำกว่า 21 ปีนั่นเอง ส่วนอันดับที่ 12 ไม่มีเพราะว่าตุรกีกับทีมชาติไทยมีคะแนนเท่ากัน มาที่อันดับที่ 13 เป็นญี่ปุ่นนะครับ Japan มีทั้งหมด 30 คะแนน อันดับที่ 14 เปอร์โตริโกมี 28 คะแนน อันดับที่ 15 China เป็นจีนนะ มีทั้งหมด 26 คะแนน เท่ากับเม็กซิโกก็มี 26 คะแนน เท่ากัน อันดับที่ 15 ร่วมกัน รวมถึงตูนิเซียด้วยอันดับที่ 15 เท่ากัน เพราะว่ามี 26 คะแนน
ส่วนเกาหลีใต้นั้นอยู่อันดับที่ 22 ของโลก มีทั้งหมด 18 คะแนน
นี่คืออันดับโลกสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U21 คุณผู้ชม จะเห็นได้ว่าทีมชาติไทยเด่นกว่าเพื่อนเลย แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของทวีปเอเชียสำหรับรุ่น U21 คุณผู้ชม
นี่คือสิ่งที่น่าประทับใจนะและข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลของเดือนตุลาคมปี 2022 ก็น่าจะเป็นการแข่งขันจบในรายการชิงแชมป์โลกปี 2022 ที่ผ่านมาสำหรับรุ่น U21 นะอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นปกตินี่แหละเพราะว่ามันไม่ได้มีการแข่งขันแล้วก็มามีการแข่งขันก็คือปี 2023 นี้เองนะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนี่คืออันดับโลก เรามาดูทีมที่เราคิดว่าน่าจะเริ่มยากแล้วก็คืออียิปต์คุณผู้ชม อียิปต์นะตอนนี้อันดับโลกหรือ ranking โลกของเขาเนี่ยอยู่ที่ อันดับ 8 มีทั้งหมด 45 แต้ม 45 point ส่วนประเทศไทย อันดับที่ 11 มีแต้มอยู่ 34 แต้ม ถามว่าถ้าเกิดว่าเราดูวิเคราะห์แบบนี้ มันก็มีสิทธิ์ที่ทีมชาติไทยชนะก็ได้หรือแพ้ก็ได้จริงไหมก็จริงแต่ว่าถ้าเรามองในเรื่องของ ranking โลกหรือว่าอันดับโลกเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ทีมอียิปต์เขาก็ต้องมีศักยภาพบางอย่างหรือว่ามีความโดดเด่นใน skill บางอย่างที่เขาสามารถถึงขั้นว่าได้ไปอยู่ที่อันดับ 8 คุณผู้ชม เหมือนประเทศไทยนี่แหละอยู่อันดับที่ 11 เนี่ยต้องมีดีบางอย่างแหละ ถึงสามารถที่แซงญี่ปุ่นกับจีนมาได้เนี่ย สำหรับวอลเลย์บอลหญิง U21 นี่ก็ต้องจับตามองแล้ว สิ่งที่เป็นความพิเศษของทางอียิปต์ก็คือเรื่องของตัวสูงใหญ่นะครับตัวหนา คนอียิปต์ตัวใหญ่นะลองสังเกตดูแล้วที่สำคัญทักษะการเล่นก็ ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันเพราะฉะนั้น เรื่องของการพบกับอียิปต์ในแมตช์แรกของทีมชาติไทยก็คือวันที่ 18 สิงหาคม 2566 เนี่ยก็ถือได้ว่าก็เริ่มน่ากลัวแล้วคุณผู้ชมเราอาจจะวิเคราะห์นะครับตามการที่เราได้ดูรุ่น U19 แต่ว่าในรุ่น U21 เนี่ยกลายเป็นว่าอียิปต์อยู่ ranking ที่เหนือกว่าเรา เพราะฉะนั้นมันก็เกิดอะไรขึ้นก็ได้อาจจะแพ้หรืออาจจะชนะก็ได้ ranking ไม่ได้ยืนยันว่าเราจะเอาชนะหรือว่าเราจะแพ้อียิปต์หรือเราจะเอาชนะญี่ปุ่นกับจีนหรือเราจะแพ้ไม่ได้วัดกันแบบนั้นแต่มันสามารถนำมาดูเรื่องของการวิเคราะห์ได้นั่นเองคุณผู้ชมก็เอาใจช่วยทีมชาติไทยกันต่อไปนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็น ranking ที่แอดมินพยายามนำมานะครับเรียบเรียงมาเพื่อเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะ เรามีนัดกันเวลา 6 นาฬิกานะครับก็คือ 6 โมงเช้าเลยเช้าตรู่เลยนะคุณผู้ชมสำหรับวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ทีมชาติไทยจะพบกับอียิปต์เป็นการแข่งขันแมตช์แรกนัดแรกของทีมชาติไทยสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 ซึ่งชิงแชมป์โลกปี 2023 นั่นเอง สำหรับการถ่ายทอดสดนะคุณผู้ชมก็คาดว่าจะเป็นช่อง volleyball world นะที่เราดูการถ่ายทอดสดของรุ่น U19 นะครับซึ่งน่าจะเป็นช่องเดียวกันที่สามารถทำการถ่ายทอดสดได้แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทอดสดแอดมินจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งรวมถึงสำหรับเกณฑ์กติกาในการคัดรอบลึกเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งให้ทราบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับท่านใดที่ยังไม่รู้ชื่อแอดมินขอทวนชื่อแล้วก็ส่วนสูงให้ดังนี้นะครับ ตำแหน่งเซตเตอร์ ประกอบด้วยธนวรรณอรุณเมืองมหาวิทยาลัยกรุงเทพสูง172เซนติเมตรอลิสลาลุนไทยสงฆ์โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา6ซึ่งไม่รู้ส่วนสูงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหามาตอบใต้คอมเมนต์ให้นะครับ แล้วก็หัวเสา จะประกอบด้วยจันทิมานรทัศน์โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา6สูง171เซนติเมตร สิริวัลดีแก้วมหาวิทยาลัยศรีปทุมสูง177เซนติเมตร พิญญดาโตพ่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สูง173เซนติเมตรวริศราศรีทาเลิศหรือว่าน้องเฟิร์น U19 ที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม สังกัดโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา6สูง174เซนติเมตรซึ่งน้องก็จะมาแข่งขันร่วมกับ U21 ด้วยนะครับเพราะว่ามีชื่อติดทีมชาตินี้นั่นเองนะคุณผู้ชมทีนี้ ตำแหน่งบีหลังประกอบด้วย อาชิรยาพร กำใจบุญมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตสูง180เซนติเมตร คนต่อมานันพัฒน์มูลจะคำมหาวิทยาลัยศรีปทุมสูง175เซนติเมตร ตำแหน่งต่อมาคือบอลสั้นหรือว่า middle block ประกอบด้วยสุชานันท์แน่นอุดรมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตสูง180เซนติเมตร คนต่อมานันทิการธัญภูมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตสูง178เซนติเมตร คนต่อมาวารุณีการรำ วิทยาลัยนครราชสีมาสูง182เซนติเมตร ส่วนตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรนะครับจะเป็นปาริตาทองคำ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีสูง163เซนติเมตรส่วนโค้ชผู้ฝึกสอนรุ่นนี้นะคุณผู้ชมก็จะเป็นว่าที่ร้อยตรีธนกฤษอินเลี้ยงเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนส่วนสุบันพัวทองเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนแล้วก็วนิดาเพชรรัตน์เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับ สถิติที่ทีมชาติไทยรุ่น U21 เจอกับอียิปต์คุณผู้ชมแอดมินมีข้อมูลแค่นี้นะถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลมากกว่าก็แลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็จะขอขอบพระคุณมากถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลนะครับที่แอดมินมีข้อมูลก็คือมีรายการที่เราเจอกับอียิปต์เนี่ยในช่วงของปี 2017 นะคุณผู้ชมซึ่งเป็นรุ่นอายุต่ำกว่า 23 ปีคุณผู้ชมก็สูงขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเล็กน้อยนะครับแอดมินก็ขออ้างอิงแล้วกันนะในรุ่น U21 เนี่ยแอดมินยังหาไม่เจอนะแต่ว่ามีรุ่นที่เป็น U23 ที่เจอกับอียิปต์เนี่ยเอามาเป็นข้อมูลอ้างอิงเผื่อว่ามันจะพอที่จะดูสถิติกันได้นะคุณผู้ชมในช่วงของปี 2017 ชิงแชมป์โลกนะคุณผู้ชม รุ่นอายุต่ำกว่า 23 ปีเนี่ยนะ เป็นทีมชาติไทยแพ้ให้กับอียิปต์ไป 2-4 เซต เป็นการแข่งขันแบบเอาคะแนนที่เป็นเซต 15 คะแนนนะคุณผู้ชม ซึ่งเราแพ้ไปนะครับด้วยสกอร์คะแนน 9-15 15-7 11-15 15-9 14-16 แล้วก็ 4-15 คะแนนนะครับ นี่ก็เป็นสถิติที่เราเจอกับอียิปต์ ส่วนสถิติอื่นแอดมินหาไม่เจอนะ ไม่รู้ว่ามีการแข่งขันกับอียิปต์หรือไม่ เพราะว่ามันเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะหายากลำบากเกี่ยวกับเรื่องของสถิติคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ